It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็ผม Beesterco นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผมนะไม่ได้เล่นกันนานเลยไอเกมนี้เนี่ย ประมาณเอ่อหนึ่งเดือนได้มั้งนี่อ่ะเดี๋ยวผมตัดไปก่อนนะกลับหัวแป๊บ เอาละมา เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มต้นใหม่นะครับผมนะไอตอนที่ผมจำได้นะ ตอนนั้นผมเคยทำเอ่ออีอะไรเนี่ยเอาชีวิตรอดอีกอันนึงนะครับผมนะ ถึง อี พี เอ่อแปดมั้งเออน่าจะประมาณนั่นแหละ สร้างพวกมิติได้แล้วบ้านก็ได้แล้ว ชุดเกราะเหล็กก็ได้แล้วนะ ส่วนเรื่องเพชรก็หายากพอสมควรนะนะอ่าเราเออผมก็ทำได้แค่เออไปออกหาตามพื้นที่นะครับผมนะ อยู่ในโลกของเออนรกนะ ก็หาส่วนอะไรสักอย่างอ่ะ เออ เออ ใช่ หาพวก จะพูดยังไงดีเนี่ย เออ ลืม เออ จะไปทำน้ำยา เออ ใช่ด้วย เออ อันนี้ลืมเลย มาจะขุดไม้นี้ก่อน เอาต้นนี้เสร็จ เดี๋ยวทำพวกดาบกับ pickaxe และขวานรอแล้วกันนะ เพราะว่าที่นี่มันมันมันแทบไม่มีสัตว์อะ <laughs> แต่มันอัปเดตมาใหม่ มันสัตว์มันหายากขึ้นนะครับผมนะ เพราะว่าไอ้เกม Minecraft ก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมนะ อ่า เดี๋ยว เออ นี่อ้อยนี่สำคัญเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ขุดนี่แป๊บ เดี๋ยวผมจะเอาอ้อยมาทำแผนที่นะครับผมนะ เฮ้ย หล่นนะครับผมนะ หล่นหล่น โอเค ทรายไม่ต้องขุดหรอก เพราะว่ายังไงก็ เพราะว่ายังไงก็เออ เอ้า เฮ้ย แกะเกิดเฉย สองตัว เฮ้ย เดี๋ยวเก็บแอปเปิลก่อน เฮ้ย ผม ผมรอดตายแล้วนะครับผมนะ ผมรอดตายแล้วนะครับผม อ่า ผมจะไม่เก็บแกะไว้เริ่มตอนเริ่มต้นนะครับผมนะ ผมจะให้ เออเอ้ย ผมต้องการเนื้อก่อนนะครับผมนะ รอ รอให้ผมอยู่ได้แล้วผมก็จะเลี้ยง เอ้ย ผมจะทำฟาร์มแกะแล้วกันนะ อ่า มา อันนี้มันง่ายๆมากเลย เออ จะทำนี่ก่อน เอาสติ๊กมา โต๊ะคราฟ เอาเอ้ย โต๊ะคราฟอยู่ไหนอะเอาเอ้ย โอ้ <laughs> เมื่อกี้มันบั๊กเลยครับผมนะ เน็ตช้า ผมจะบอกว่าไอ้เกม Minecraft มันใช้เน็ตไหมก็ เออใช้นะครับผมนะ อันนี้ผมซื้อแบบ เอ่อ ตัวจริงมาแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ซื้อตัวจริงมาแล้วนะ โอเค ทีนี้ผมจะหาบ้านนะครับนะครับผมนะ เพราะว่าตรงนี้ผมไม่ ไม่อยากอยู่นะครับผมนะ แล้ว เออ ตรงนี้มีถ้ำ เออ ตรงนี้มีหินขุดอยู่ เดี๋ยวขุดแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัดไปในตอนที่ผมเออฟาร์มหินได้เยอะมากๆเลยนะครับผมนะ เพราะว่าเขาว่าวันนี้ต้องขุดยาวหน่อย เอาล่ะ เหมือนผมจะเจอของดีเข้าซะแล้วนะครับผมนะ เจอเหล็ก ซะงั้นนะ เดี๋ยวทำเอ่อ pickaxe หินก่อนนะครับผมนะ อยากได้เหล็กอยู่ ผมอยากได้ไอ้ที่ตัดขนแกะนะครับผมนะ ผมจะเอาไปเอ่อ เอ่อทำที่นอนนะครับผมนะ ผมก็จะได้ทำฟาร์มแกะง่ายๆเลยนะครับผม มาอันดับแรกเตรียมเตานะครับผมนะ ส่วนถ่านตอนนี้ผมยังไม่ได้นะ อ่า เฮ้ย มีเต่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราฆ่าเต่ามันจะได้กระดองกระเป๋าเนี่ย อืม อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่ง ผมอยากได้กระดองนะครับผมนะ อ้าว ได้สลายมาเฉย เอ้า เอาเต่าอีกตัวหนึ่งหาย เอาไปซะละเอ้ย ตรงนั้นมีซากเรือ เฮ้ย อันนั้น อันนั้นคือว่าดีมากเลยนะครับผมนะ ถ้าเราเจอซากเรือแปลว่าที่นั่นมีของนะครับผมนะ ที่จริงเราก็สามารถ เออ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เราดิ เออ มันจะมีปลาโลมานะครับผมนะ สามารถ นำทางเราได้นะครับผมนะ อ่า ผมรู้สึกว่าได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับผมนะ skeleton หรือเปล่า ผมก็ยังไม่ <laughs> ผมก็ยังไม่รู้นะครับ อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพวกหินซะก่อนนะครับ แล้วผมเอาจอบมาทำไม เออ เฮ้ยตัวเอ้ย ผมหิวข้าวเร็วมากอะ่ะ ผมปรับระดับไหนมาเนี่ย ทำไมหิวข้าวเร็วจัง อันนี้ผมแบบ ตายเลยนะครับผมนะ อ่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เออ เดี๋ยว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  โอเค ทีนี้เราก็มาขุดเหล็กต่อนะครับผมนะ โอเค เออ อุ้ย เยอะอยู่นะ ขอ อย่าขุดไปเจอ น้ำแล้วกันนะ มัน เดี๋ยวมันจะซัดเรานะครับผมนะ ขุดยากมากเลย อันนี้ มา เรียบร้อย เดี๋ยวอันสุดท้าย กดไปเข้า โอเค เรียบร้อย เอา อืม ผมได้ยินเสียง skeleton นะครับผมนะ มันอยู่ด้านล่างเนี่ย เฮ้ย หมู ในที่สุดก็เจอหมูสักที นี่อ่ะอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งใหม่เออ เดี๋ยวอืม ถ้าเรากระโดดตีมัน damage มันจะแรงนะครับผมนะ อันนี้บอกเฉพาะคนที่แบบมือใหม่นะครับผมนะ ส่วนคนที่รู้อยู่แล้วก็เออ ช่างมันนะอ่ะ <laughs> จะค่ำแล้ว เวรละอันเนี้ย นี่ เฮ้ย ปราสาท เฮ้ยปราสาทไอ้ตัวอะไรนะไอ้ มันเหมือนตัวคล้ายๆเหมือนปลากปลากระเป้านะครับผมนะ ตัวอะไรไม่รู้แหละผมจำไม่ได้เออเดี๋ยวลืมวางเตาเลยนะครับผมนะ นี่คราฟมายังไม่ทันได้วางเลย โอเค มาวางไม้เอาไปใส่ให้หมดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวคราฟ เตาเพิ่มดีกว่ามันไม่พอ เดี๋ยวขุดไม้อีก ได้ขวานหินมาแล้วก็ขุดที่หนำใจเลยนะครับผมนะ โอเค เอ่อผมจะ มีมีนำเสนอให้นะครับผมนะว่าจะให้ผมถ่ายคลิป แนวไหนนะครับผมนะถ้ามีคนแบบ เออผมอยากให้มีคนไทยอะเข้ามาดูนะส่วนใหญ่ไปแต่คนเออต่างประเทศมาดูช่องผมนะ ผมอยากให้คนไทยมาดูบ้าง คุณอยากให้ผมเล่นเกมแนวแบบพวกผีหรือเป็นเกมแนว Minecraft เลือกมาเลยนะครับผมนะ สองอย่างให้เลือกนะเออ ตอนนี้ผมยังไม่ผมยังไม่รู้วิธีการทำโหวตนะครับผมนะ โหวตเกมอะ ว่าจะให้ผมทำคลิปอันไหน มาเดี๋ยวขุดนี้ ให้หมดก่อนนะครับผมนะไม่ใช่ขุดนี้ขุดไม้ดิ เฮ้ยได้เยอะอยู่นะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ดาบหายอีกแล้วโอ้ย เดี๋ยวขอเอา skeleton นี้แป๊บเฮ้ย creeper creeper ยิงยิงยิงใส่เออ ยิงมาทางนี้ หลบได้ครับอืม ว้าวสุดยอด หลบได้ครับหลบได้เออหลบไม่ได้แล้วอืม อืมอืม ได้ธนูครับผม เดี๋ยวเอาผงดินมาด้วยเอ้ยไม่ใช่เอาดิน เพลิงเอ้ยไม่ใช่ดิ เอ้าเอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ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 กูจะตายจะตายเอาจะตายจะตายเอาจะตายเอาจะตายเอา รอดไหมเนี่ยกู โอ้เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง อุ้ยเกิดเยอะเป็นเกิดเยอะชิบหายเลย จะรอดไหมเนี่ยกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาเนื้อมาก่อน โอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย จะตายจะตายจะตาย เดี๋ยวกินเนื้อก่อนแป๊บนึง เออยิงซอมบี้ไปเออนั่นแหละเสร็จกูเออ แอปเปิล อืมเรียบร้อย วันนี้ผมจะมาดูซอมบี้ปะทะเอ่อ skeleton นะครับผมนะ สูสีกันมากเลยนะครับผมนะส่วนซอมบี้มันมันใส่ชุดเกราะนะครับผมนะ อ่าซอมบี้ตีได้สองครั้งแล้วครับผมนะเดี๋ยวผมเก็บเองครับ <laughs> ผมเก็บเอง เอาหมวกมาใส่ เออเนี่ย เออเดี๋ยวอุ้ยอืมร้อย ตัวนึงอีกตัวนึงเดี๋ยวเอาแมงมุมด้วย ใหญ่นี่เออโอ้โหเอา อืม มีตัวเกะกะเข้ามานะครับผมนะ กำลังจะเคลียร์ให้อยู่เลย เอา creeper ด้วยตัวนี้ อยากได้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ผมเดินติดนะ โอ้ยเสียเลย ผมอยากได้เอ่อ ไอ้ผงระเบิดนะอ่าเอาไปทำระเบิด ส่วนนี้ผมจะทำเป็นธนู แต่ได้พิษมาเฉย เดี๋ยวตรงนั้นมันมีแอปเปิลใช่ไหม ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวตรงนี้เออใช่ด้วยไม่ได้ตาฝาดนะครับผมนะ อ่าอ่าผมเจออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว เอาไม่ได้โจมตีดีกว่า อืม โอเคทำธนูได้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมทำเบ็ดก่อนดีกว่า ผมอยากได้เบ็ดตอนเนี้ย วันนี้ผมจะเล่นแบบ อย่างรวดเร็วนะครับผมนะ คนมันไม่ได้เล่นนานนะนะอ่ะเออ เอาเฮ้ย what โอ้อยู่นี่โอ้โหมันมองไม่เห็น <laughs> ตีอยู่ดีๆก็หาย เดี๋ยวเก็บทรายก่อนเอาไปทำกระจกนะครับผมนะ เออ เนื้อแกะไป ผมนี้โอ้เนี่ยมันเกิดแล้ว creeper เกิดแล้วเกิดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ดอกสุดท้าย ได้หรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่ได้นะครับผมนะ ไม่มีอะไรที่จะให้ผมเลยนะครับ มีแอปเปิลอันเดียวนะ <laughs> ของที่ของกินที่ที่จะอยู่ได้ ปลูกก็เอ้ยเดี๋ยว เอ พี ซี นี่ มี เอ็น พี ซี ก็ต้องมีเอ่อบ้านนะสิ เฮ้ยต้นโอ้โหมันติดต้นไม้เนี่ยมันตีผมได้เมื่อกี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แมงมุมอยู่ไหนมันเหมือนจะไล่อะเมื่อกี้ เหมือนจะไล่ก็ไม่ไล่ เหมือนจะไล่แต่ก็ไม่ไล่ ยังไงกันแน่ครับ โอเคปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวดู เออตาฝาดเออใช่ตาฝาดตอนแรกผมเห็น ไม่ได้ตาฝาดแล้วล่ะ <laughs> ผมเห็นชุดชุดเกราะทองจริงๆเลย ตีเลยตีเลย เออ เออช่วยช่วย ช่วยช่วย ช่วย อืม ช่วย อันนี้ อันนี้ไม่ได้ช่วยนะอันนี้กูฆ่า มาเออ เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งเอ้าโอ้โหซอมบี้เกิดเยอะมาก อ้อยเกิดเยอะมากเลยนะครับผมนะตรงนี้ เฮ้ยธนู เยส ไม่ต้องคราฟแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมไม่ต้องคราฟแล้วแต่แต่ยังไงแต่ยังไงก็ต้องคราฟอยู่ดีอะนะ มีลูกธนูกี่อันอ่ะห้าอันเพียงพออยู่นะเพียงพอที่จะอยู่รอดได้ ผมรู้สึกไม่สบายใจนะครับผมนะเพราะว่าผมเจอซอมบี้ใส่หมวก ทำไมมันทำไมเจอแต่หมวก แต่ก็ไม่ได้นะ เออตีซอมบี้ก่อนไม่ใช่ซอมบี้ creeper โอ้ยปากกู มาคราฟเบ็ดก่อนนะครับผมนะ จะเช้าตอนไหนผมก็ยังไม่รู้นะครับผมนะ เบ็ด โอเคเรียบร้อย หมดแล้วนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บนึง ซอมบี้ซอมบี้มาซอมบี้มาตรงนี้ผมยึดเป็นอาณาเขตก่อนนะครับผมนะ เออ นี่จะเช้าแล้วนะครับผมนะถ้าผมเล่นอันนี้จนถึงเช้า ถือว่าผมจะเออ ผมโชคดีนะครับ ว่าไหมว่าผมเจอถ่าน โชคดีจริงๆเลย ผมคนนี้เนี่ย เออไม่อยากจะชม มาขุดถ่านไปก่อน ได้เยอะอยู่นะถ่านอ่ะ แต่ผมกลัวโดนแบบหลอยนะครับผมนะผมกำลังขุดดินอยู่โดน creeper หลอยหลังโอ้ย เวรกรรมเลยเนี่ย อืม ถ่านยังเหลืออยู่นะ skeleton เกิดนะเมื่อกี้ กับแมงมุม ผมได้ยินเสียงอะ โอเคปีนขึ้นไปเลยดีกว่ามีดินอยู่ ไม่มีแล้วใช่ไหม เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ปลาโลมาโลมาเสียงโลมา เอ้ย Enderman คือว่าผมไม่กล้าสู้จริงๆอะนะ มานี่ แมงมุมจ๋า อืม เอาไม่ได้ของ ช่างมัน เออ เช้าแล้ว ผมกล่าวว่า อี พี สอง ผมจะสร้างบ้านนะครับผมนะ อันนี้คือแบบเอาชีวิตรอดไปก่อนนะครับผมนะ ตีกับพวก monster ไปก่อน ตีกับพวก monster ไปก่อน นี่ผมเจอซากเรือนะครับผมนะ ผมอยากได้ นี่ อ๋อ จำ ผมจำชื่อ monster ได้แล้วนะครับผมนะ ไอตัวปลากระเป้า มันชื่อว่ากาเดียนนะครับผมนะ อ่า นี่คือปราสาทของกาเดียนนะครับผม นะ ผมจะไปที่นั่นจนกว่าผมจะพร้อมนะครับผมนะ อันดับแรกผมก็ต้อง ทำ เอ่อ ขวดยานะครับผมนะ แต่ต้องการ เอ่อ เครื่องทำยาด้วยนะครับผมนะ นี่ลำบากที่สุดแล้ว ต้องไปทำอี pickaxe เหล็กบ้าง ทำ pickaxe เพชรบ้าง เพื่อจะทำประตูนรก นะ ถือว่ามันทำยากอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมนะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ เอ้ย จะมายุ่ง กูกำลังจบคลิปอยู่ สวัสดีครับผม